ตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเพราะว่าฝนตกหนักนะคะทางตอนเหนือทำให้ระดับน้ำปิงที่ไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นอีกต่อเนื่องด้วยค่ะสำหรับฝนที่ตกหนักบนภูเขาในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากลงลำน้ำแม่แตงที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แก่งกืดนะคะที่ตำบลกืดช้างอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นักท่องเที่ยวเนี่ยก็มีทั้งต่างชาติที่เขาชอบมาล่องแพยางเพราะว่ามีเกาะแก่งหินในลำน้ำที่สวยงามค่ะเป็นการล่องแพยางที่สนุกตื่นเต้นแต่ดูปริมาณน้ำแล้วความแรงแบบนี้ค่ะ
อื้อฮือ อันตราย
ไม่ไหวนะ
ค่ะ
ถ้าล่องแก่งแบบนี้อันตรายนะคะผู้ประกอบการก็เลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมนะคะพาไปเที่ยวน้ำตกแทนแต่บางส่วนก็ยังอยากจะมาล่องแพยางอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องขยับที่กันหน่อยไปล่องลำน้ำช่วงที่ไม่มีโขดหินจากหน้าสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลแก่งกืดช้างไปถึงก่อนประตูอุโมงค์ระบายน้ำนะคะปรับพื้นที่กันค่ะดูคนที่เขาให้บริการแพยางกันนะคะคุณพัชรินทร์คำอักษรเป็นคนที่คอยรับส่งนักท่องเที่ยวมาล่องแพยางแล้วก็ดูช้างบอกว่าตอนนี้ผู้ประกอบการทัวร์ต้องเปลี่ยนโปรแกรมไปเที่ยวน้ำตกแทนเพราะกระแสน้ำอย่างที่เห็นไหลแรงขนาดนี้น่ากลัวจริงๆค่ะเธอบอกไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะตั้งแต่มาส่งนักท่องเที่ยวมาล่องแพยางเนี่ยครั้งนี้หนักจริงเลยต้องจอดรถถ่ายคลิปไว้หน่อย
ค่ะ ทั้งนี้มวลน้ำลำน้ำแม่แตงทั้งหมดจะไหลลงสู่แม่น้ำปิงลงไปยังตัวเมืองเชียงใหม่ที่สถานีวัดน้ำ พี หนึ่ง บริเวณเชิงสะพานนวรัตน์นะคะ วันนี้นักข่าวไปดูพบว่าน้ำเนี่ยมีสีแดงขุ่นไหลเชี่ยว และเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ยังมีเศษกิ่งไม้ที่ติดต่อหม้อสะพานเป็นจำนวนมากก็คือรู้ได้เลยว่าไหลมาจากป่านะคะ หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ทางตอนเหนือของเมืองเชียงใหม่ โดยค่ำคืนที่ผ่านมาวัดปริมาณฝนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ก็เลยทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำปิงที่ไหลผ่านจุดวัดน้ำ พี หนึ่ง ก็ยังคงทรงตัวสูงกว่า สาม เมตรตลอดทั้งวันค่ะ มีชาวบ้านแวะเวียนมาดูนะ ว่าเอ๊ะมันจะขึ้นไปเท่าไหร่เท่าไหร่ เพราะว่าบางคนเขาก็หลอนนะคะ เนื่องจากว่าน้ำท่วมบ้านมาก่อนหลายรอบแล้วด้วย โดยช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาระดับน้ำปิงสูงขึ้นถึง สามเมตรห้าสิบแปด เซนติเมตรแล้วค่ะชลประทานเชียงใหม่คาดว่าเดี๋ยววันนี้ช่วงเที่ยงคืน น้ำจะไปถึง สามเมตรเก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ โดยเกินจุดวิกฤตแจ้งเตือนที่ สามเมตรเจ็ดสิบ เซนติเมตร แต่ว่าก็ยังดีที่ว่าต่ำกว่าพนังกั้นน้ำที่รับน้ำได้สูงถึง สี่เมตรยี่สิบ เซนติเมตร ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่า ถ้าเกิดไม่มีฝนตกลงมาทางตอนเหนือของเมืองค่ะ ระดับน้ำปิงจะสูงไม่เกินที่คาดการเอาไว้โดยค่ำวันนี้ก็จะเตรียมเตรียมตัวรับมือนะคะ จากระดับน้ำปิงที่อาจจะสูงขึ้นกว่าที่คาดการณ์ค่ะ
มีคุณลุงจรัญค่ะที่ผู้สื่อข่าวเราได้ไปคุยคุณลุงอายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะบอกว่าวันนี้เนี่ยมาดูระดับน้ำสองรอบแล้วที่แม่น้ำปิงเนี่ยเพราะว่ากังวลจริงๆนี่ค่ะบอกว่าคอยติดตามข่าวพายุบัวลอยอย่างใกล้ชิดด้วยกลัวว่าน้ำจะท่วมเชียงใหม่เหมือนปีที่แล้วคือปีที่แล้วบ้านลุงเนี่ยน้ำท่วมสูงถึงอกเลย
โอ้โห สูงนะ
โอ้ข้าวของเสียหายแทบทั้งหมดนะคะก็เป็นความเดือดร้อนจริงๆที่ปีนี้ก็เลยนิ่งนอนใจไม่ได้นะคอยออกมาส่องระดับน้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ